พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ทรงมีพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาดังนี้ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี โรงเรียนก้างปลาวิทยาคม ได้น้อมนำพระบรมราโชบายทั้ง 4 ประการมาประพฤติปฏิบัติ โรงเรียนก้างปลาวิทยาคม ตั้งแต่ผู้บริหารสถานศึกษา รองผู้บริหารสถานศึกษา คุณครู บุคลากร และลูกนักเรียนทุกคน ได้ประพฤติปฏิบัติในการเป็นพลเมืองที่ดี มีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ต่อโรงเรียน ต่อสังคม ต่อประเทศชาติ เพื่อความสงบสุขของสังคมของประเทศชาติสืบไป
โรงเรียนก้างปลาวิทยาคม ขับเคลื่อนการบริหารงานโดย นายพงศิษฐ์ ศิริการ ผู้อำนวยการโรงเรียนก้างปลาวิทยาคม น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ในหัวข้อ ก้างปลาจิตอาสา เสริมสร้างเยาวชน คนรักชาติ โดยใช้กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเยาวชน ด้านวิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน เคารพธงชาติในกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมก้างปลาจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม นักเรียนร่วมกันทำความสะอาดพื้นที่โรงเรียนให้สวยงามอยู่เสมอ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิหลังกิจกรรมประชุมระดับทุกสัปดาห์ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษา นักเรียนรู้หลักการประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้แก่การเลือกตั้งสภานักเรียน การเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่น เล่นหนังตะลุง กิจกรรมเรียนรู้การฝึกมารยาทไทย แบบอย่างสวดมนต์ ไหว้พระจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง กิจกรรมการเผยแพร่วัฒนธรรมท้องถิ่นโนรา โดยคณะก้างปลามโนราศิลป์ของโรงเรียนก้างปลาวิทยาคม นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับมัธยม การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ และการนำการกราบใช้ในกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ กิจกรรมหิ้วปิ่นโตเข้าวัดในวันอาทิตย์ มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ ถวายความเคารพ ลงนามถวายพระพร เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แสดงความเคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความเต็มใจ มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน ร่วมกิจกรรมวันเข้าพรรษา ประเพณีท้องถิ่น เสริมสร้างอาชีพให้กับชุมชน ช่วยดูแลความสะอาดบริเวณชุมชน และมีจิตอาสาสร้างบ้านเรือนให้กับผู้คนยากไร้ กิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมในชุมชน และกิจกรรมงานบุญต่างๆ ผลการดำเนินงานและรางวัลความสำเร็จ